สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูบีอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ คุณครูบีจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยฤดูฝนค่ะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ฝนกำลังจะตกแล้วค่ะเด็กๆ มีฟ้าร้องด้วยน่ากลัวมากเลย เด็กๆ จะต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรใช้ในการกันฝนบ้างคะ เรามาดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์แรก คือ ร่มค่ะ ร่ม หรือภาษาอังกฤษว่า umbrella อีกรอบนะคะ umbrella อุปกรณ์ชนิดต่อไปคือ เสื้อกันฝนค่ะ ภาษาอังกฤษว่า raincoat อีกรอบนะคะ raincoat อุปกรณ์ชนิดสุดท้ายคือ รองเท้าบูทค่ะ ภาษาอังกฤษคือ boot boot ว้าว เด็กๆขาตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วค่ะ อากาศปลอดโปร่งโล่งสบายเลย ผีเสื้อเต็มไปหมดเลยค่ะ เด็กๆขาเรามาทบทวนกันดีกว่าว่า อุปกรณ์ที่เราใช้ในฤดูฝน มีอะไรบ้างเอ่ย 1. ร่มค่ะ 2. เสื้อกันฝนค่ะ และ 3. รองเท้าบูทนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆ อย่าลืมไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณครูบีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ